สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ทางคู่ขนานแถวแถวแฟชั่นไอแลนด์นะ ก็อยู่แถวแถว น่าจะบึงกลุ่มนะครับผมกรุงเทพ ตรงนี้มีของเด็ดบางอย่างนะครับผมที่ผมได้มาเจอกับตัวเองนะเดี๋ยวเราพาไปดูทางด้านซ้ายของเรานี้นะ อ่านี่นะครับสำหรับของเด็ดที่ผมได้เจอนะก็เป็นซากพวกรถจักรแล้วก็ตู้รถไฟนะรวมถึงพวกเศษสะพานรถไฟนะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับเป็นพวก เป็นพื้นที่กว้างๆนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีใครซื้อเอาไว้หรือเปล่านะเป็น รถจักร จี เอ นะแล้วก็รถจักร Krupp รวมถึงคุณปู่ จี เค นะครับผม ก็ตรงนี้จะเห็นไกลๆนะ ก็สำหรับซากซากรถไฟที่เราเห็นนี้นะก็จะมีเหมือนกับเป็นพวกตู้บชสนะจำนวนสามตู้ แล้วก็สำหรับรถจักร จี เอ ที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น จี เอ นะหมายเลขสี่ห้าสองหก อ่าซึ่งถ้าพวกเราจำได้นะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย อ่า จี เอ สี่ห้าสองหก ก็ทำขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบหก บัตเตอร์เวิร์ธกรุงเทพอ่าแล้วก็ประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกนะที่บริเวณจุดตัดใกล้ๆกับสถานีบ้านคูบัวที่จังหวัดราชบุรีนะ อ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เรียนอยู่ชั้นประมาณมสามนะก็พอจำความได้นะ อ่าก็ประสบอุบัติเหตุหนักนะครับผมทำให้รถจักรเนี่ยต้องตัดบัญชีนะ เราก็จะสังเกตได้ว่าหน้ารถจักรนี่ก็ยุบเลยนะครับผมนะ เนี่ยก็ซูมให้ดูนะ จี เอ สี่ห้าสองหก ก็เป็นตำนานที่พวกเราคิดถึงนะครับผม ก็มาถ่ายทุกท่านได้ดูนะ สำหรับบชสนะก็ สีเป็นสีเดิมๆนะครับผมเป็นสีขาวน้ำเงินนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เลือดหมูนะครับผม ถือได้ว่าเป็นตำนานนะที่พวกเรายังเห็นได้นะ วันนี้ผ่านมาพอดีก็แวะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วย ทางด้านนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ทำให้เราได้เห็นรถจักร จี เอ นะสี่ห้าสองหก ถึงสภาพความเสียหายที่ประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกที่ราชบุรีนะ ก็จะซูมให้ดูเท่าที่จะซูมได้นะถ้าภาพมันไม่ชัดหรือยังไงก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> นี่นะ ทางด้านข้างนี่ก็จะเป็นคุณปู่นะ ก็พามาดูบริเวณมุมกว้างๆนะ อันนี้ก็เห็นบชสสามคันนะครับผมรถจาก จี เอ เนี่ยก็อยู่ด้านหลัง แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นหัวรถจักรคุณปู่นะ GEK หมายเลขสี่ศูนย์สามสองแต่ว่าตัดบัญชีด้วยเหตุผลอะไรนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะน่าจะนานพอสมควรนะครับผม สำหรับทางด้านหน้านี่ก็เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะบรรยากาศก็ ดูเย็นสบายดีนะ <laughs> อ่านี่นะตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมมาบริเวณทางริมถนนฝั่งแฟชั่นไอแลนด์นะพามาดูคุณปู่ สี่ศูนย์สามสอง อย่างใกล้ๆนี่นะครับผม พื้นที่รอบๆนี่ก็เป็นพวกต้นไม้เยอะเลยนะครับผมนะ น่าจะเป็นเหมือนกับ ผมคิดว่าคนเขาน่าจะซื้อไว้นะแล้วก็เอามาตั้งเอาไว้ อันนี้ก็หาตู้รถไฟที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะแล้วก็จะมีรถจักรกรุ๊ปอยู่ด้านหลังแต่ว่าอ่ามันก็ถ่ายลำบากหน่อยนะ <laughs> ก็นะเอาเท่าที่ได้นะ นี่ฮะ หาซากรถไฟนะครับผมอันนี้ก็โดนต้นกระถินบังหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นี่นะ ก็มาเก็บคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะไหนๆก็มาแล้วนะครับผมนะ อยู่แถวห้างแฟชั่นไอแลนด์นะถ้าใครมีโอกาสผ่านมานะครับผมก็ลองแวะดูได้นะบริเวณที่ผมยืนถ่ายเมื่อสักครู่ก็จะเห็นชัดเลยนะ GEA สี่ห้าสองหก แล้วก็หาทุกคันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่พามาชมนะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับพอมีข้อมูลมาแบ่งปันก็มาแชร์กันได้นะบอกในคอมเมนต์กันได้ ผมก็แบ่งปันเท่าที่ผมพอทราบนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟได้ใหม่สวัสดีครับ